แล้วก็ถามน้องเขา เขาก็บอกว่าเขาทำได้ เห็นมันเป็นชิ้นมาเลยอ่ะ มันไม่ได้เป็นบายศรีมาเป็นชิ้นมาต่อที่นี่ รู้เลยว่าเขาทำไม่เป็น
ตอนนั้นเนี่ยคือจะสั่งไปทำอะไรครับ
คุยกัน ทำงานแต่งงานค่ะ
ของ
ของพี่เองนี่แหละ
ของใคร อ๋อ
อ๋อพี่แต่งงาน พี่แต่ง ธรรมเนียมอีสาน
อืม
พี่แต่งครั้งที่4แล้ว แล้วก็สามีนี่แหละก็แต่งหลายๆอย่าง
ครับ
แต่อีสานเรายังไม่เคยแต่ง
อ๋อครับ
ก็เลยอยากจะทำแบบมีบายศรี มีผูกข้อมืออะไรอย่างเงี้ยก็ใช้สบายใช้แต่งตัวให้ออกมาสไตล์อีสานนะคะ
คือ อืม
แล้วก็ถามน้องเขา เขาก็บอกว่าเขาทำได้ เนี่ยเขาจะทำได้อะไรอย่างเงี้ย
คือพี่เลือกรูปที่เขาโพสต์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ก็แบบนี้แบบไหนเขาก็โชว์มา แล้วก็เลยหลายๆอย่าง รูปเขาโพสต์ก็มีเยอะแต่รูปตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเขาโพสต์หรือเปล่า
อืม
แต่ว่าหามาในเพจอะเนาะ ให้เขาดูว่า
อืม
คือพูดกับเขา เขาไม่ค่อยรู้เรื่องอะ ก็เลยจะบอกเขาว่า
อืม
เอางั้นหนูก๊อปปี้ตัวนี้นะลูก ก็เลยบอกงี้
อืม
เข้าใจไหม ก๊อปปี้ตัวนี้เลย
คือ
เอาสีแบบนี้นะ ดอกไม้แบบนี้ เขาก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่
อืม
ก็แบบเอาแบบนี้เลย หนูทำตัวอย่างแบบนี้เลย แล้วเขาก็
อืมครับ
เขาได้ครับ ได้ครับ อะไรเงี้ย ผมจะทำให้อลังการเลย อะไรอย่างเงี้ย
อืมเจ้าของบายศรีที่เขารับทำได้เข้ามาส่งที่บ้านใช่ไหม
เขาไม่ได้เอามาส่งให้เราไปรับ เขาก็ให้น้องชายไปรับ
อืม ครับ
ให้น้องชายไปรับที่บ้านเขา พอเขากลับมาเห็นมันเป็นชิ้นมาเลยอ่ะ มันไม่ได้เป็นบายศรีมาเป็นชิ้นมาต่อที่นี่ เราบอกเอ้า
เอาก็คือเอามาประกอบอยู่ที่หน้างาน
ใช่ เอามากรอบตรงนี้ แล้วเราก็
อยู่ที่หน้างานเลย
ใช่ แล้วของมันก็
อ๋อ
แล้วเขาก็เห็นเขาทำแล้วก็รู้เลยว่าเขาทำไม่เป็น เขาเสียบดอกไม้อะไรก็ไม่เป็น เราก็ยืนดูแป๊บหนึ่งเขาบอก เออทำไปนะลูก ก็เลยทำยังไงก็ต้องยอมแล้วใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้หมอบายศรีสู่ขวัญแกก็เลยไปเอาดอกไม้กระจุกหนึ่งมาตั้ง
อืม
เออหาอะไรมันล้นๆหน่อย
อืม
เขาก็เลยมาตั้ง ก็เลยทำต่อกันไปเลย ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ก็เข้าใจว่าน้องเขาทำไม่ได้ ความสามารถไม่ถึง เขาส่งเงินที่เหลือ
คือเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดมันรวมทั้งอ่างที่เขาซื้อมัน 7,000 7,500 ประมาณนี้
อืมรวมเบ็ดเสร็จ7,500
แต่ว่าใช่ แต่ว่าเขาเบิกไปแล้วทีละ 3,000 แล้วก็ 1,000 เขาเบิกไปแล้ว
อืม
4,000 อะไรเงี้ย อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะ เลิกซะ อย่าทำอย่างนี้
อืม
แล้วเขาก็ไปโพสต์เอารูปตัวนี้เขาถ่ายมุมหนึ่งไปโพสต์ว่า พอใช้ได้อยู่ ติดต่องานได้อะไรประมาณนี้
อืม
ทีนี้เราก็บอกว่าไม่ควร เราก็ไปคอมเมนต์เขาว่าไม่ควร ดีแล้วที่น้องออกมาขอโทษ
อืม
น้องออกมาขอโทษแล้วก็มาขอโทษพี่ แต่อย่าไปทำอีกนะ มันไม่ดีเกิดสาวๆหรือเจ้าสาวที่เขาหวังที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เกิดเขา ตั้งใจในความหวังของเขาที่จะได้สวยงาม พี่ก็หวังเหมือนกันว่าบายศรีของพี่ต้องสวยงาม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ